Propellant Tank ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้น ท่อพลังงานนะครับจะมีอยู่2ส่วนนะครับ ก็จะมีส่วนด้านซ้ายและส่วนด้านขวานะครับ และสำหรับชิ้นดิดนั้นนะครับส่วนที่เป็นเรซินดิดก็จะมีอยู่74ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัว ABS อยู่2ชิ้นนะครับตัวที่เป็นแกนสีขาวๆนะครับตามคลิปที่เห็นเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรา ตัดขัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมาวางตรงคู่มือแบบนี้นะครับคู่มือก็จะอยู่หน้า93นะครับ ซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันเลยนะครับ สำหรับชิ้นแรกนะครับที่จะต้องหยิบมานะครับก็คือ K29 นะครับคือชิ้นตามคลิปนี้นะครับ ชิ้นที่2นั่นนะครับ ก็คือ K33 นะครับจะสังเกตเห็นว่าเมื่อประกอบกันแล้วนะครับ จะมีตรงแกนต่อนะครับซึ่งเสียบไปไม่สนิทนะครับตรงนี้เราจะต้องตัด เฉือนไปเรื่อยๆนะครับตรงแกนนะครับเพื่อให้ชิ้นส่วนแนบสนิทพอดีนะครับ ชิ้นส่วนของวงกลมนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็น K25 นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ2ชิ้นนะครับ ถัดมาเราก็จะเริ่มประกอบในส่วนของท่อกันเลยนะครับเริ่มจาก K71 นะครับ หลังจากนั้นส่วนประกอบอื่นๆนะครับก็จะต่อกันยาวๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็แต่ละชิ้นส่วนแต่ละช่วงก็จะมีชิ้นส่วนประกอบ เป็นจุดๆไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นชิ้นนี้นะครับ K35 นะครับชิ้นนี้ก็จะเป็นครีบเล็กๆนะครับ4ชิ้นนะครับติดไปเลยนะครับทั้ง4ชิ้น สำหรับชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นชิ้นส่วน K57 นะครับ ส่วนยาวๆนี้นะครับแล้วก็จะมีไอพ่นเล็กๆนะครับ K1 นะครับเอามาประกอบกันนะครับชิ้นนี้จะอยู่ท้ายสุดของท่อพลังงานเลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่น่าจะเป็นส่วนที่ส่ง พลังงานออกไปนะครับทำให้หุ่นเคลื่อนไหวได้นะครับ สำหรับชิ้นนี้นะครับก็ทำอยู่ 4 ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมารวมกันกับท่อพลังงาน ในท่อน K71 นะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ เราจะทำอยู่ 4 ชิ้นนะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำชิ้นส่วนแรกที่เราประกอบไว้นะครับ มาต่อกับท่อพลังงานหลักนะครับ สำหรับชิ้นส่วนที่เป็นท่อพลังงานหลักนะครับ K67 นะครับ เป็นชิ้นส่วนเรซินที่มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ และเมื่อเราประกอบแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆตามภาพนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับยังไม่เสร็จนะครับสำหรับปลายท่อพลังงานนะครับ ก็จะใช้ K21 นะครับในการต่อแบบนี้นะครับ สังเกตตรงส่วนโค้งที่เว้าไปนะครับ จะให้ตรงกับไอพ่นนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ไอพ่นทั้ง 4 ด้านนะครับ และสุดท้ายนะครับ ชิ้นส่วนสุดท้ายก็จะจบปลายท่อที่ชิ้น K17 นะครับ ติดลงไปตามคลิปเลยนะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์สำหรับปลายท่อพลังงานนะครับ ในท่อนกลางของท่อพลังงานนะครับ นั่นก็คือชิ้นส่วน K65 นะครับ มันก็จะมีชิ้นส่วนประกอบเป็นครีบเล็กๆ 4 ชิ้นนะครับ ตามคลิปนะครับ นั่นก็คือ K45 นะครับ เมื่อชิ้น K65 ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำในส่วนของแกนท่อพลังงานหลักนะครับ มาต่อนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องที่ใส่ เขี้ยวหรือครีบได้พอดีเลยนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ ทีนี้เราจะกลับมาชิ้นส่วนแรกอีกครั้งนะครับ เพื่อต่อชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ ให้สมบูรณ์นะครับ เริ่มแรกเราก็ใส่ชิ้นส่วน K53 ก่อนนะครับ เพื่อเป็นดีเทลแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นชิ้น K55 นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นแกนสีขาวๆนะครับ สามารถเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะนำชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ สอดเข้าไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ และสามารถเป็นแกนหลักเพื่อยึดท่อพลังงานหลักได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำชิ้นส่วนท่อพลังงานในช่วงกลางนะครับนำมาต่อ สังเกตเห็นว่าชิ้นส่วน K19 นะครับจะมีช่องเล็กๆ เพื่อที่ทำให้ครีบทั้ง 4 ด้านนะครับ สามารถสอดเข้าไปได้พอดีเลยนะครับ และเมื่อเรานำชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่แรกที่เราประกอบนะครับ มารวมกันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ท่อพลังงานนะครับที่สมบูรณ์นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับท่อพลังงานนะครับ ชิ้นนี้จะมีชิ้นซ้ายและชิ้นขวานะครับ ชิ้นนี้ท่อพลังงานไม่มีอะไรที่ซับซ้อนมากเลยนะครับ แต่อย่าลืมติดครีบให้ครบทั้ง 4 ครีบนะครับ แล้วก็ติดไอพ่นเล็กๆ K1 เท่านั้นเองครับ และชิ้นนี้ก็ไม่มีชิ้นส่วนของไฮนิวบันไดนะครับที่มาจากกล่องนะครับ ไม่มีชิ้นส่วนโลหะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นชิ้นส่วนเรซินแล้วก็ ABS ล้วนๆเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นในส่วนของอาวุธปืนนะครับ แล้วก็โล่นะครับ ติดตามได้เลยนะครับ